Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะออกไปกินข้าวใน downtown กับเพื่อนๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป Badland กันนะคะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไร นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกินที่ร้านนี้กันนะคะ คุยผ่านมาหลายรอบแล้ว แต่ไม่เคยได้มา กลับมาที่ร้านเดิมนะคะ กินสตรอเบอรี่เหมือนเดิม กินอะไรจ๊ะ
Vanilla bean
What about you guys? Like, what is your guy favorite? Like,
Lemon sorbet.
I got berry sorbet.
okay, how was it?
Delicious.
Very good.
Very good. ท้องฟ้าดีมาก เป็นไงบ้างคะ ลมแรง <laughs> รับลม รับลม
นี่สิคะการใช้ชีวิต
คือเป็นวิวที่รู้สึกแบบ Amazing มาก นี่คือยังเป็นจุดที่แบบเฉยๆนะ เพื่อนบอก คือถ้าไปจุดที่ Amazing กว่านี้คือจะว้าวแค่ไหน คือแค่แบบมาจุดธรรมดาธรรมดายังรู้สึกแบบผ่อนคลายอะแบบอากาศดีมาก
So like depending on the colors, it changes, and like what the rock looks like, it depends on like how old it is. So at the top, it's called like the Sharps, and those are like twenty-eight to thirty-two millions. Then you go down to like the Brules, and those are like ten million years younger. And then you go down to the Chadrons, and those ones are like turning into a little bit more hills. Those ones are like fifteen million years. And you go down to the Yellow Mountains, and those are the most recent ones. Those ones are like five to ten million, and like depending on
What?
chipmunk.
Oh, it's gone.
<laughs>
Yeah.
But depending on like the color, it's a lot easier to tell rather than just like looking at the rock and being like, I hope this one's younger. So it's kind of cool way to tell.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาจุดที่พระอาทิตย์ตกดีที่สุดนะคะทุกคน Hi <laughs> ขึ้นไปทำไม แล้วคือขึ้นไปทางอย่างเงี้ย โอ้โห ดูดูคนหรือลิงนี่ I cheer you up. อ่า ลงมาแล้วหนึ่ง ลงมาแล้วหนึ่ง คนนั้นจะลงมายังไง จะลงมา จะลงมายังไงโผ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 อ้าวดูซิว่าจะได้บาดแผลไหม ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็วาร์ปมาอีกหลาย ๆ อาทิตย์หลังจากไป Badland นะคะ เพื่อนก็มาที่ Middle Highway นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนภูเขาที่แบบเป็นหินย้อย ๆ อะไรอย่างนี้ ก็คือสวยมาก ขอโทษสภาพหน้าคือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเพิ่งเลิกงานนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเห็นอันนี้ไหม มันจะแบบวิบวับวิบวับ เวลาแสงส่อง มันเรียกว่าไมกะนะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม แต่มันจะแบบสะท้อนแสงแบบเนี้ย วิบวับวิบวับเต็มไปหมด นี่นะคะมาแวะร้านฝัดแล้วก็จะกินไอติมนะคะทุกคน สั่งอะไรมาฮะ
Rocky Road นะคะ
รสชาติเป็นไงฮะ
จืดชืดมาก
ไอติมอะไรจืด
จืดชืด <laughs> จืดชืด
<laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ทริปจบแล้วนะคะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บาย